สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระสมเด็จ กุวัดพระแก้ว หรือวังหน้า ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ มีการแตกกุมาประมาณช่วงปี 2503 เนื่องจากเจดีย์เก่า บริเวณวัดพระแก้วหรือวังหน้า หรือวัดบวรสุทธาวาส ใกล้โรงละครแห่งชาติ ได้เกิดชำรุดหักพังลงมา ทำให้พระพิมพ์ ได้ไหลหล่นลงมาเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นยังค้นพบบริเวณโบสถ์วัดบวรสุทธาวาส พระวังหน้า ได้มีการสร้างตั้งแต่สมัยกรมพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาท มีการสร้างไว้จำนวนมาก ในสมัยพระราชวังบวรวิชัยชาญ อุปราชองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์จักรี ท่านได้ร่วมสร้างกับเจ้าคุณกรมท่า พระมีด้วยกันหลายพิมพ์ ข้างหลังบางองค์มีตาครุฑ กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ ทรงให้เจ้าฟ้าอิสระพงษ์ ช่างของพระองค์แกะพิมพ์ถวายสมเด็จโต ทำไว้เพื่อแจกแก่ญาติและเจ้านายผู้ใหญ่ รวมทั้งข้าราชการและบริพารในวังหน้า สมเด็จวังหน้ามีด้วยกันหลายพิมพ์ เช่นพิมพ์เทวดาทรงเครื่อง พิมพ์ซุ้มระฆัง พิมพ์กลีบบัว พิมพ์เศียรโล้น พิมพ์อุ้มบาท พิมพ์ปิดตา พิมพ์ข้างเม็ด พิมพ์รูปเหมือนสมเด็จโต บางพิมพ์อาจมีฝังอัญมณี มีจารึกไว้ข้างหลัง พิมพ์นี้ถือเป็นพิมพ์หนึ่งที่ค่อนข้างหายากมาก พระชุดนี้เป็นยุคสมัยสมเด็จพระจอมเกล้า และสมเด็จพระปิ่นเกล้า พิมพ์จะสวยกว่าพิมพ์ชาวบ้านทั่วไป ทำที่วังหน้าโดยเอาผงวิเศษมาทำ แล้วให้ท่านปลุกเสกอีกครั้งก่อนแจก พระที่เหลือจากแจกจะบรรจุไว้ในเจดีย์วัดบวรสถานมงคลและเพดานโบสถ์ และนำไปบรรจุที่เจดีย์ทอง และเพดานโบสถ์วัดพระแก้ววังหลวงด้วย พระอีกส่วนหนึ่ง ที่บรรจุไว้ที่วัดพระแก้ววังหลวง หรือวัดพระศรีรัตน มหาศาสดาราม หรือโบสถ์วัดพระแก้ว จากประวัติทราบว่ามีการแตกกุประมาณปี 2523 โดยคนงานซ่อมวัดพระแก้ว ได้ลอบนำออกมาจำหน่าย และกระจายไปยังต่างจังหวัด พระที่สร้างวัดพระแก้ว วังหน้า วังหลัง และวังหลวง ได้มีการจัดสร้างหลายครั้ง หลายพิธี จะใช้แจกในวังหรือในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ ผู้ได้รับส่วนใหญ่ จะเป็นเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ ข้าราชสำนัก ตลอดจนข้าราชบริพาร ฝ่ายนอกฝ่ายใน จำนวนของพระแต่ละพิมพ์ของวังหน้า ไม่สามารถระบุได้แน่ชัด เนื่องจากไม่ได้มีการบันทึกไว้ พระกุวัดพระแก้วมีจริง บางท่านจะเรียกว่า พระสมเด็จวัดระฆังด้วย เพราะปลุกเสกเริ่มแรกที่วัดระฆัง เพราะสมเด็จโตท่าน ไม่สามารถรับนิมนต์ไปที่ใดได้ เนื่องจากท่านสังขารชราภาพมากในตอนนั้น จึงนำไปปลุกเสกที่วัดระฆัง ก่อนจะย้ายวัตถุมงคล ที่ใช้เสริมดวงชะตาให้รัชกาลที่ 5 เคลื่อนขบวนไปปลุกเสกในที่สำคัญต่างๆ จนมาสิ้นสุด ที่วัดพระแก้ว ส่วนบางท่านถามว่า พลอยที่ติดตามองค์พระ พลอยนั้นนำมาจากไหน จะใช้พลอยจากประเทศจีน สมัยนั้นติดต่อทำการค้าขาย พลอยจะมาตามเรือสำเภา ส่วนพวกร้านทองดู จะตีว่าเป็นหินสี คณะเจ้านาย จึงสั่งให้บรรดาช่างสิบหมู่ นำพลอยนั้นมาประดับบางส่วน พระกุวัดพระแก้ว ถือเป็น วัดประจำแผ่นดินไทย เป็นพระที่ผ่านพิธีหลวง และพิธีใหญ่ มากกว่าปกติ อีกทั้งมีเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง ร่วมปลุกเสกมากมาย ซึ่งนำโดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี จัดสร้าง ให้กับพระมหากษัตริย์และคนในวัง ข้าราชการต่างๆ จึงถือเป็นวัตถุมงคลที่มีพลัง พุทธคุณ อิทธิคุณ ปลุกเสกด้วยคาถาชินบัญชร โดยสมเด็จโตพรหมรังสี อย่างแน่นอน วันนี้ก็พามาชมพระสมเด็จ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ